ทำกันอย่างนี้นะพระสงฆ์พูดเลยนะเอามือสับบอกจะบอกกับมาโนดให้เอาตำรวจมาเยอะๆเลยนะ
ป้าทองป้าหายไปไหนเส้นนึงอะเอาไปให้ผัวเหรอ
พูดอย่างนี้นะพระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถินโดนใจให้ตำรวจมาแอบยิงเลยค่ะ
ป้าเขากำลังจะเดินทางไปหาสามีเขา
เอ๊ะชีวิตอย่างนี้นะ คนแถวนี้ก็พูดแล้วกวักมือเรียกเราพูดในส่วนตัวเลย
ใครพูดป้าใครพูดใครพูด
ไม่บอกละ
ป้าผมบอกออกมาออกมาเร็ว ออกมา เร็วสิ
เจ๊จะไปยัง
เร็วเร็วดิลุกลุก
ไปไป โอ้ย
มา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 
ที่เป็นจริงในบ้านนะพระสงฆ์พูด
มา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 
ตำรวจจะมากันเยอะ
ตำรวจที่ไหนป้าตำรวจเขายังไม่ตื่นเราเวลาเนี้ย
พูดมากนะ
ป้าเนี่ยอย่าพูดมาก เร็ว
ออกไปสิพี่
ก่อนนี่ประตูเนี่ย
ไปที่ปะ โอเค
เร็วป้าเร็วเร็ว
มืดหมดเลยเนาะเนี่ย
ป้านอนเลยนอนนี่เลย ป้านั่งนี่เลย ป้านั่งนี่เลย ไปเลย ไม่ติดรถไฟ เอาป้านอนเลย เดี๋ยวผัวมาหานะนอนเลยนอนให้ท่าผัวเลย
อย่าพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์สั่งมาเลย
เอานอนดิ
ให้คนแถวนี้ดูแอบมอง
ป้านอนดิ
บอกกับมโนดเอาตำรวจมา
ป้านอนสินั่งดิ
อย่าพูดมาก
เสียงดัง
เจ๊ชีวิตจริงก็จะเกิด
ป้า เดี๋ยว การไปดูรัตนาเขาจะปลุกทุกคนนะเขาจะปลุกทุกคน
ไม่ได้ปลุกใครเลย
เอานั่งลง
นี่พระสงฆ์บอกจะจัดการให้คนมาแอบยิง
นี่ เห็นไหมป้าเขาหลับเขานอนเนี่ยป้าเสียงดังอะไรน้องหลับเขานอนเนี่ย น้องมาหลับมานอนนะป้าจะไปปลุกเขาทำไม
ไม่ได้ปลุกเลย
ก็ป้าเสียงดังเมื่อกี้
แล้วนี่ใครเสียงดังอะไรเนี่ย
ผมพูดเบานะป้า
ไม่เบาเลย
ป้าผมเบาดิ
เดี๋ยวจะบอกกับตำรวจ
ไม่ต้องบอกหรอกป้าป้าอย่าพูด
คนบ้านใต้ก็พูดกันแล้ว
ป้าพูดเบาๆหน่อย
บอกใจเย็นๆพูดกับมโนดแล้วจะเอาตำรวจมาเยอะ
ป้า ป้าไปไหน
พี่จะพาไปไหนล่ะ
เอาก็ป้านัดผัวป้าไว้อะผัวป้าอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ได้นัดใครเลย
ตื่นไวเพราะว่ากำลังจะเดินทางฮะ ทัวร์อีสานนะฮะทัวร์ภาคอีสานเรานี่นะฮะ ไปช่วยเหลือเคสผีเข้าครับ เห็นว่าเข้าตั้งแต่ตี 2ยังไม่ออกเลย ก็ภาวนาให้ผีมาเข้าป้ารัตนาเรานี่นะครับ รัตนา
อะไร
ผีเข้าป้าช่วยได้ไหมเขาถามมาเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดแต่คุณไม่ได้อยู่บ้านนี้เลย
ผีเข้าป้าช่วยได้ไหม
พี่เขานอนกันอยู่
ไม่เป็นไร
นอนกันอยู
เออที่พูดอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
่
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
เดี๋ยวพี่โน้ตกำลังมา
มากับตำรวจ
นอนกันอยู่
เขาตื่นกันหมดแล้ว
เสียงพี่ยังดังเลย
เขาตื่นกันหมดแล้วมาฉาอันสายแล้วป้า
พระสงฆ์บอกจะเทศในวัด
ป้า ป้า ป้า
เรียกทำไม
เบาๆดิเขาดื้อกันเขาตื่นกันอยู่อ่ะ
มึงเสียงหนักทำไมล่ะ
ป้านั่นแหละ
เฮ้ยอย่าพูดเลยนะจะบอกคนมันตายเขากวักมือเรียกเราเพื่อนพี่โนดนะ
ป้าเขาตื่นกันอยู่ป้าเบาๆดิ
เขารู้เขาบอกเขารู้อะไรดีๆนะรัตนาใจเย็นๆเพื่อนพี่โนดพูดกัน
อ่ะป้ามาช่วยหุงข้าวมาเร็วเร็ว ป้า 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 ป้า
ขอความเป็นจริงในบ้านค่ะพระจ๋าจัดสรรให้หนูด้วยเถิด ตามที่ตำรวจพูดกันบ้านใต้
ป้า
เพื่อนพี่โนดพูดกันเยอะเลย
ป้าเขาจะไปจับผีครับ เขานัดผีไว้แล้ว ให้ผีเข้าพวกเขา ป้า ป้า
เดี๋ยวพระก็จะทำโทษนะคนมันตายพูดมา
ป้า ป้า
เขาคุยกับพี่โนดแล้วว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาพี่โนดเยอะเลย
ป้า ป้า ป้าไปไหน
ไม่ไป
ป้า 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 ไปไหน
ไม่ไปหรอก
ป้า ป้า
เดี๋ยวพระทำโทษคุณนะมีคนมาบอกเรา
มีกระซิบมีกระซิบ มีกระซิบแค่นี้นะให้รู้ว่าคุณรัตนาเขาตื่นเช้ามาก
พี่พูดดี
อืม
เออจะสวด
กี่นาทีแล้ว
สี่
นั่งคุย ป้า แล้วป้า จะไปไหนเนี่ย
ไม่ไปไหนแล้วก็อยู่บ้านเนี่ยชีวิตจริงก็จะเกิดพระสงฆ์พูด
เออมาป้าตื่นเช้าอ่ะ
ใครปลุกล่ะ
ใครปลุกป้าคนไหนปลุก ด่ามันเลย
ไม่ด่าใครละพี่ก็
เอ้า ก็มันต้องมาตื่นไป เอานะลองใกล้ๆกันดีเราเป็นแฟนกันนะ
โอ้ยไอ้สัส เย้คนมันตายเขาพูดกันแล้วนะถือปืนด้วยเพื่อนพี่โนดน่ะ พระสงฆ์โทรไปบอก
ป้า เบาๆเขาหลับกันอยู่เขาตื่นกันหมดแล้วป้าเบาๆ
เราก็หลับอยู่ พี่น้องก็หลับอยู่
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์พูดแล้วที่วัดอะ เราก็ตกใจเลยพระสงฆ์เขารู้ได้ไงเนี่ยมีคนไปพูด
ไป
อืม
นี่มีคนไปดลใจ
ป้าพูดดังเกิน
มีดังเกินแล้ว
เบาๆป้าพูดเบาๆ
คนประเภทนี้คนมันตายเขาพูดกันหมด
เมื่อคืนป้านอนไวมากเลยนะ
จะถือปืนกันเป็นแถวเลย
เมื่อคืนแกนอนไวมากเลยนะ
หลับเร็ว
ดับไว้
ป้าเมื่อคืนป้าเพลียเหรอ
มึงไม่ต้องมาถามกูหรอกไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
2 ทุ่มนอนแล้วอ่ะ
นี่ชีวิตจริงก็จะเกิด พระสงฆ์พูดมาเลยเอามือสับ
ป้า
กลางวันไม่ได้นอนเลยไง
ป้า ป้า
ไอ้ควาย นี่
ป้าด่าใครแต่เช้าเลย
คนบ้านใต้ก็พูดกันแล้วก็รู้หมดแล้ว
ป้าด่าใครแต่เช้าเลย
มันโนโทรมาเดี๋ยวจะมากับตำรวจเยอะ แล้วคนบ้านใต้ก็จะมา ร่วมกันหมด ถือปืนกันเป็นแถวเลย ก็บอกรัตนาเย็นๆนะผมช่วยแน่ เราก็งงเลยทำไมพูดกันอย่างนี้โอ้ย พระสงฆ์สั่งไป
ป้า
ตื่นเช้ากันลูก
ป้า
เรียกทำไมนะลูก
ป้าจะไปไหน
ไม่ไปอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวที่จุดเลือดนะ
ป้าตื่นแต่เช้าไปไหน
ก็บังเกิดขึ้นแบบเดิมพระสงฆ์พูดอย่างนี้
ป้าจะไปไหน
มโนกับ ตำรวจจะมาเยอะ
ป้าไปไหน
เนี่ยเจ๊ก็มาจี้หนูอย่างเงี้ย
ป้าไปไหนแต่เช้า
ไอ้คนมายิงมึงเนี่ย พระสงฆ์สั่งเอาไว้เนี่ย
ป้านวดไหมปวดหลัง
ไม่รู้ให้มึงหรอก
เจ็บมือ เจ็บข้อมือเร็ว
เจ๊ชีวิตจริงนั้นจะเกิดขึ้น
นวดเจ็บข้อมือ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปแล้ว
อืม
ไป นวดแป๊บนึง จะไปแล้ว
ป้าดูบอลไป
ดูตามสวด
ป้า
เดี๋ยวคนนี้ตายก็บอก เขาพูดกับพี่โนดมาจะเอาจริงนะถือปืนมาแทง
ป้า บ๊ายบาย FC ก่อนเร็ว ป้าบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบายก่อนไปแล้วจะลงแล้วเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบาย FC เร็ว
ไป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 
บ๊ายบายเนาะโอเค